อัสสลามุอะลัยกุมสวัสดีครับขอบคุณมากนะครับที่กำลังรับชมคลิปของบังอยู่นะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดในการรับชมคลิปดีๆของบังนะครับตอนนี้ผู้ติดตามน้อยมากเลยนะครับบังอยากถึง หนึ่งพัน Subscribe เร็วๆอย่าง อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้บังด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับใครอยากเป็นเจ้าของกันบ้างเอ่ย อ่า บัง นะครับสั่งเมล็ดมาเมื่อปลายปีที่แล้วนะครับ แล้วก็ ปล่อยไปหมดนะครับปล่อยหมด แต่มันไม่หมดอ่ะดีเพื่อนเพื่อน เพื่อนสั่งเข้ามาถามบางก็บอกว่าหมดบางก็ส่งมาบอกบางก็ตอบกลับไปว่าหมดหมดหมด ที่เพื่อนเพื่อนเห็นนี่นะครับผมเป็นมอนสเตอร่านะครับ โอ้ยได้จากการเพาะเมล็ดนี่แหละ แต่แมงไม่ได้เพาะนะครับมันคือบางเก็บเอาไว้ในโหล นะครับบางเก็บเอาไว้ในโหลแล้วก็ไม่ได้ดูมันเลยอ่ะ จนกระทั่งรากโดอ่าต้นมันโดยาวถึงขนาดนี้ก็ประมาณ เกือบสิบเซนนะเพื่อนๆ เกือบสิบเซนนะครับ กี่เดือนแล้วนะครับโอ้เดือนกรกฎาคม นานมากนะครับอยู่ในตู้อยู่ในตู้อบเลยก็ว่าได้ เนี่ยบางมาเจอในที่ว่ากล่องพัสดุบางเนี่ยตรงนี้ค่อนข้างรกเลยเพื่อนๆมันอยู่ในเนี้ย ถ้าหากว่าเพื่อนๆสนใจชอบยังไงนะครับผมก็ ถ้าเข้ามาคุยกันได้นะครับผมเดี๋ยว มันจะทิ้งไว้ให้นะครับผม ขอบคุณมากครับผมสำหรับการรับชม